สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมิ้นซากุระ ชาแนล วันนี้นะคะ เราก็จะมาแสดงละครเรื่องครอบครัวหรรษานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ย หิวจังเลย ไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่า โอ้ย ลงไม่รอด ลงไม่รอด โอ้ย
ฝาแล้วจริงต้องมีพระเอกเลย
ลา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  โอ้โห ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย ไปหาของกินดีกว่า ออกไปซื้ออะไรข้างนอกกินดีกว่า ทุกคนแม่จะไปข้างนอก ฉันจะไปข้างนอก ใครจะเอาอะไรบ้าง ไม่เอา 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 โอเค งั้นฉันไปแล้วนะ โอ้ย ไปดีกว่า เปลี่ยนรถก่อน วันนี้ขี่มอไซค์คันไหนไปดีเนี่ย มีทั้งจักรยานทั้งมอไซค์ งั้นขี่คันนี้ไปเลย อุ้ย ไม่เอาอ่ะ คันอื่น คันนี้ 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 โอ้ย ไปเลย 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 ไปเลย
เก็บตังค์เนี่ย
โอ้ย ขี่มอไซค์ก่อน
เกียร์ก็แข็งแม่งเหยียด
ไปละไปละไปละ
เข้าบ้านก็จะได้
ต้องรีบรีบไปซะแล้ว โอ้ย
ขอค่าน้ำมันก็ หนี้สินล้นพ้น
โอ้ย ไปละ ต้องรีบไปก่อนแล้ว จะไปซื้อของมากินด้วย รีบรีบรีบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย รถจะตก รถจะตก โอ๊ย ไปก่อน ไปก่อน หวังว่ายังไม่มีไฟแดงนะ อ้าย ไฟ โอ๊ย ไฟแดงอีกแล้ว รอก่อนอีก โอ้ย รอนานสิ ทีนี้
ไม่ไหว
ไฟยังแดง อุ้ย ไฟเขียวแล้ว ไปได้แล้ว ไปทางนี้ อุ้ย ซื้อโดรายากิดีกว่า ของโปรดเลย
ได้เลย
ของโปรดเลย
ของโปรดของแตงกวาเหรอ
ของโปรดของแตงโม ไปซื้อดีกว่า ต้องรีบเดิน รีบเดิน เดิน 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 ลุง ลุง อุ้ย เราต้องเรียกเขาว่าอะไร เออ ลุงนั่นแหละ ถูกแล้ว ลุง ลุง เอาโดรายากิ20 โอเค มีแต่300ก็ได้ ก็ได้ ขอบคุณค่ะลุง กลับ บ้านดีกว่า ได้โดรายากิแล้ว มีเสียงน้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมาดู กลับบ้านดีกว่า ลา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 
เร็วๆกลับเร็วเลย
โอเคโอเค อุ้ยไฟแดง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
จริงใหญ่
อุ้ยไฟยังไม่แดงไฟไม่แดง
ไปเลย
อ้าวไฟแดงแล้วอ่ะรอก่อนรอก่อน
ไม่ต้องเล่าไปเลย
ไม่ได้ต้องรอไฟเขียวละไปเลยดีกว่า ต้องรีบไปก่อนที่มันจะไฟแดง รีบรีบรีบบ้านเราอยู่ใกล้กับร้านโดรายากิมาแป๊บเดียวก็ได้กลับบ้านละ
แค่มาใกล้ๆโรงแรมเอง
ใช่
ครับรถบาน
โอ้ย
อามีจ้างบ้านแบบนี้ให้น้องหน่อยได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะขอเก็บรถก่อน
อย่ามา
ปุ๊บ เสร็จแล้วแล้วก็เข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่า
แล้วน้ำมินอัดคลิปให้น้องด้วยนะ
ได้ ทุกคนกินโดรายากิไหมไม่ไม่ค่ะไม่ครับ ไม่ครับผม โอเคฉันขึ้นไปกินคนเดียวบนห้องก็ได้ ใช่ ไม่พูดละ หิวหิวหิวโอ้ยกินโดรายากิดีกว่า อร่อยจังเลย เนื้อมันนี่แบบอร่อยอร่อยอิ่มละ ไปดีกว่าขึ้นไปทำงานต่อดีกว่า ยังเรียนไม่เสร็จเลยนะเนี่ยอยู่มหาลัยก็แบบนี้อ่ะ โอ๊ยทำงานต่อดีกว่า ทำงานก่อน อุ้ยเฮ้ยง่วงนอนอ่ะก็นอนหลับไปสักปิ๊ดหน่อยละกัน โอ๊ยตื่นละโอ๊ยไปชวนแฟนไปตลาดดีกว่า คุณไปตลาดกันเถอะ โอเคโอเคครับ เด็กๆจ๋าไปตลาดกับแม่กับพ่อไหม ไม่ไปครับไม่ไปค่ะ โอเคดูแลตัวเองให้ดีนะ ครับค่ะ คุณไปตลาดกันเถอะ โอเคโอเค ไปกันเถอะคุณ ไปกัน เอารถยนต์ไปหรือว่าเอามอไซค์ไปดี เอามอไซค์ไปเนี่ยแหละเร็วดีโอเคครับ อ่ะเอาคันนี้ไปแล้ว เอาคันนี้ไปละค่ะฉันไม่ชอบนั่งคันใหญ่
ทำไมไม่ชอบคันใหญ่เอาไว้
เราไปกันเถอะคุณ รีบไปตลาดเดี๋ยวมันจะเย็น แล้วต้องดูแลต้องห่วงลูกๆอีกเนี่ยโอ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ไปดีกว่า มอไซค์คันนี้มันช้าจริงๆเลยเนาะคุณ
มันเปิดร้านกาแฟใหม่เลย ปกติแล้วมันย้าย
ใช่ก็คุณบอกว่าคุณไม่อยากเอาคันใหญ่ไปไม่ใช่เหรอ
ปอทอ
ใช่ อ่ะไปคันนี้ก็ได้ คุณพรุ่งนี้คุณทำงานไหม พรุ่งนี้ฉันไม่ได้ทำงานหรอกฉันอยู่ อ๋อพรุ่งนี้ผมต้องมาทำงานนะ จ้า ไปจะถึงตลาดละโอ้โอ้โอ้ยว้าว อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ยคุณนี่ก็ซุ่มซ่ามจริงๆเลยไปชนโน่นชนนี่ เออน่ะนิดหน่อยหน่อยน่ะ
เนี่ยสามารถโหลดได้ไง
นิดหน่อยหน่อยบ้าอะไรล่ะ ไปคุณไปกันเถอะ ไป บึ้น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  <laughs> โอ้ยไปกันเถอะไปได้แล้ว
อาบน้ำเลยเหรอ
โอ้ยทำไมมันถึงช้าจัง ไปคุณ ลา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 เฮ้อตามทันปะล่ะ ถึงแล้วคุณไปกันเข้าไปในร้านกัน คุณไปดูเลือกของกินกันเถอะ อุ้ยซื้อน้ำแข็งใสไปฝากลูกกันหน่อยไหม โอเคโอเค เฮ้ยซื้ออันนี้หน่อยไหมมันคือไส้กรอกชุบครีมเหรอใช่ไหมครับแม่คะใช่ค่ะงั้นก็เอาไปให้ลูกเนาะ2 อันอุ้ยน้ำแข็งใสยังไม่ครบซื้อไปให้ลูก2 อัน อีกอันนึงนะไป ต่อไปไปดูอย่างอื่นกันต่อ อุ้ยมีลูกชุบด้วย ลูกชุบแบบบิ๊กเบิ้มเหรอใช่ค่ะ งั้นก็เอาไป2 ลูกเนาะคุณ
บิ๊กเบิ้ม
ไปกันเถอะ
พอดีได้มีสองอัน
ไปกันเถอะ คุณซื้อสายไหมให้ลูกกันหน่อยไหม
ผู้ชายไม่ต้องเอา
โอเคครับโอเค พ่อค้าครับสายไหมชิ้นละเท่าไหร่เหรอครับ ชิ้นละแป๊บนึงนะ <laughs> ชิ้นละ300ครับ งั้นผมขอซื้อ2 ชิ้นครับ ได้ครับ ไปซื้ออย่างอื่นกันต่อ นี่คืออะไรอ่ะ
เด้อ
โอ๊ยไม่เอาดีกว่ากลับบ้านกันเถอะคุณ ไปไปไปขึ้นรถกันเถอะคุณ ไปไปไปโอ้ย ถ้ามันไม่พอก็ต้องต่อภาค2นะคะทุกคน
แม่มินทำไม จะไปไหนอ่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ยคุณ อีกแป๊บหนึ่งนะคุณ โอเคค่ะ
จะถึงบ้านหรือยัง
จะถึงแล้ว จะถึงบ้านแล้วนะคุณ ค่ะ โอ้ย ไงบ้านเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาคุณกับลูกย้ายบ้านแล้วนะ อ้าวเหรอแล้วคุณจะ พาฉันกับลูกไปอยู่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวคุณก็รู้ โอเค โอเค
จะไปอยู่ที่ไหน
อ้าวคุณไม่ลงมาล่ะ ลงมาแล้วจ้า เข้าบ้านกันเถอะ เด็กๆพ่อมีของกินมาฝากเพียบเลย กินกันไหม กินค่ะ
ใส่กระเป๋าใส่ไหมเล็ก
กินครับ อ่ะ
แล้วมิ้นจะเอาของอย่างนั้นมายังไง
อร่อยไหม
ยังไงอ่ะ จะเอาของอย่างนั้นมายังไง
กินได้เลยนะเด
กดปุ่มไหน็บอกหน่อย
กๆ
เอาไปกดปุ่มนั้นมันจะมีไหม
คุณกินไหม กินค่ะ อ่ะ สายไหม เรากินบ้างละกัน กินอันนี้แหละ อุ๊ย อร่อย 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 คุณสายไหมอร่อยไหม อร่อยสิคะ ทุกคนมันไม่ต้องต่อภาค2นะคะ คือเมื่อกี้เราเผลอพูดผิดนะ ขอโทษด้วยนะ ไปคุณ พรุ่งนี้ตื่นตั้งแต่ตี 3เลยนะ
เขามันก็บังคับไปฉีดอะไรไม่รู้
เราจะต้องเตรียมตัวเก็บกระเป๋า เพราะว่าเราจะย้ายบ้านกันแล้ว เด็กๆ พรุ่งนี้เก็บกระเป๋ากันด้วยนะ จะย้ายบ้านแล้ว อ้าว ไปไหนเหรอคะพ่อ เราจะไปอยู่กรุงเทพมหานครแล้วน่ะ
ยังไงเขาก็ต้อง 2 เข็มขึ้นไปต่อไป
อ๋อ โอเคครับ ทุกคนมืดแล้ว ไปอาบน้ำนอนกันได้แล้ว
มันไป มันมีบัตรอะ
ค่ะ ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ใส่ชุดนี้เนี่ยแหละ ไปกันเถอะ ไปนอนกันได้แล้ว โอ๊ย ไปก่อนแล้วนะ อุ้ย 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 เกือบหัวแตกแล้ว ลาลาลาเข้านอนดีกว่า
คนอื่นออกมาเยอะแล้วหรอก
นอนทั้งชุดนี้แหละ ไปนอนกับแฟนดีกว่า
ท้าฉีดกันไม่เอา ไม่ความ
โอ๊ย คุณรอด้วย
เอาเรื่อง
นอนด้วยสิ
เรื่อง
มานอนก็มานอน อ้าวทำไม
ผู้ใหญ่อบตอะไรเอากันหมดเลยคนอื่นไปตาม
ฉันนอนไม่ได้ นอนกันได้ละ
ไม่กล้าฉีดก็เสียเลย
แตงกวาไปนอนกับพี่ไหม ไปค่ะ ไป นั่นเราก็ไปนอนกันเถอะ
ก็จะเป็นไรก็ไม่เห็นมีลูกอะไรอยู่
อ้าวครู ทำไมไม่มาล่ะอ้าว
นอกนั้นเมื่อวานของเขาไม่เจ็บ
โห ยังหวงกินอีก ตั้งนานแล้วเพิ่งจะกินเหรอ ไปกันได้แล้ว เฮ้ย แตงกวาเป็นอะไร
กินลูกกินอะไรทำไมไม่กับยา
เฮ้ยโมโหอะไรเมื่อกี้ อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
มันไม่อร่อย
ไม่แตกต่างกับเราเช่าอะ
ปะคุณ ปะปะปะ เมื่อกี้เผลอพูดผิดว่าคุณ โอ้ย ตายตาย ปะปะปะ
ยาให้กินเอาเรื่องทิ้งจ้ะ
ปะแตงกวา
ยาหมอกินยา
มานอนกันได้แล้ว แตงกวา
กินยาอ้วนยาอะไรเนี่ย
นอนกันเถอะกอดกัน โอ้ย ตื่นได้แล้วคุณ ไปเตรียมตัวเก็บของเก็บเสื้อผ้ากันเถอะ
เดี๋ยว
คุณไปปลุกเด็กๆกันเถอะ
คอยเด่นตัว
เดี๋ยวฉันไปปลุกเองนะ โอเคครับ โอ้ยยังมืดอยู่เลย ตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อจะย้ายบ้าน บ๊ายบายนะบ้านฉัน
มีอะไรกินคนอื่นเขามันจะมีปัญหาอะไร
เด็กๆตื่นได้แล้วจ้า เราจะต้องเตรียมตัวเก็บของแล้วนะ
กินน้อยก็วางไว้ของ มัน
ตื่นตื่นตื่น ตื่นแล้วครับคุณแม่ อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ ตื่นก็ได้ อ้าวคุณแม่หายไปไหนแล้วอ่ะพี่บูลลี่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คุณนี่คือคนเถิดของเด็กๆ ฮ่าที่วิ่งแกล้งเด็กๆมา เอ้า เอาตื่นกันแล้วเหรอ เด็กๆปะ เราจะย้ายบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเอากระเป๋าในเสื้อ
เออเป็นนะเว้ยมินเว้ย
ในกระเป๋าแม่เนี่ย
มินเว้ย
มีทั้งเสื้อผ้าบูลลี่แล้วก็เสื้อผ้าแตงกวาเลยปะไปงั้นได้แล้ว พูดผิดดีแล้วค่ะแตงโมหรือเปล่า เออจำไม่ได้
แตงโม
ไปกันได้แล้ว อ้าวทำไม พ่อยังไม่มาลงมาอีกเนี่ย เดี๋ยวแม่ขึ้นไปตามพ่อแป๊บนึงนะ อ้าวไปด้วยเหรออ่ะไปก็ไป คุณไปกันได้แล้ว โอเคครับ โอเคครับ ไปกันเถอะคุณ ไปกันเถอะเด็กๆ ไป บายบายนะบ้านสุดที่รัก อยู่บ้านหลังนี้กันมาตั้ง5 ปีต้องย้ายไปกรุงเทพมหานครละ ไปกันเถอะทุกคน
ต้องล็อกบ้านหลังนี้ด้วยนะ แล้วต้องเอารถทั้งหมดไปไหมเนี่ย
อ้าวทำไมทุกคนมาเร็ว ยังง่วงนอนอยู่เหรอแตงกวา ใช่หนูยังง่วงนอนอยู่เลยค่ะ อ้าวไม่วิ่งตามกันมาล่ะ
โอ้ยเจ็บหลังเว้ย
น่าจะเก็บให้
มาสิ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ตัวผู้หญิงดาม
ไก่มันจะดำ
อะไรเนี่ยเป็นอะไรกันวะ ทุกคน
ไข่
ไปกันได้แล้วไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
มันจะปูตัวแล้วมั้ง
ทุกคนขึ้นกันแล้วใช่ไหมอ่ะไปกันได้แล้ว
มัน20 ตัวปะ
บ๊ายบายนะบ้านสุดที่รักอยู่กันมาตั้ง5 ปีแล้ว
หมดไข่สี่
5
โอ้
ตัว
ปีมันนานไหม
ย ไปกันเถอะ เอ้ย ไปทุกคน ต้องรีบไปแล้วนะเนี่ย เรามาอยู่ทะเลกันนะเด็กๆทุกคน อ๋ออยู่ทะเลเหรอ ใช่ไม่ชอบเหรอ สามารถเล่นน้ำทะเลได้ด้วยนะ ชอบสิแค่ทำไมหนูจะไม่ชอบอ่ะ งั้นก็ไป มาเร็วเด็กๆ แตงกวาที่ แบบนี้นะ ค่ะ ถึงแล้วทุกคน ถึงจังหวัดกรุงเทพมหานครแล้วเข้าบ้านกันเถอะ เนี่ย บ้านแบบเนี้ยพ่อไม่ชอบเลย สีมันไม่ค่อยสวย อ้าวทำไมทุกคนไม่เข้าบ้านกันล่ะ โอ๊ยทำไมไปยืนติดกันตรงนั้น ทางนี้ อ่ะมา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 กันได้แล้ว เข้าบ้านกันเถอะ ค่ะทุกคน เข้าบ้านกัน นี่ไง อ้าว ไปไหนกันอีกแล้วล่ะ
ตกลงมาไอ้อ้วนก็ตำรวจนะ
มานี่ส
โอเค
ิ ไปทุกคนทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย มานี่สิ เฮ้ย
หัวไม่มี
มานี่ เดิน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 ตามมานะ เดี๋ยวต่อยเลย ไม่ชอบบ้านแบบนี้ใช่ไหมล่ะ โอ้ยมาอยู่แค่ 2-3 วันเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ได้กลับไปจังหวัดสมุทรสาครแล้ว
หัวแรกเป็นโจรหัวสองเป็นตำรวจแล้วไง
โอ้ย เดี๋ยวมาต่อภาค2บ๊ายบายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย